จิกเตล่ะ
อืม อืม
โอเค เย้ เริ่มง่วงแล้ว <coughs> ช่างมันอาชีพ
I've done this 1,000 times.
วิ โอ้
In virtual reality.
ฟ้าของโปรด
Train myself for this in Bermuda.
อืม เร็วขอโทษกันไปเลย เอาแล้วเอาแล้ว
ทำไมผมโดนมันเล่นอย่างเดียว
เออสองทำไมคะ ทำไมมันปลาไกลกว่าปลาล่ะ
First blood.
ป๊ามันเป็นอันสามไอที่ปลาไกลได้ไง ป๊ามันเป็นคูณสาม
อ๋อ
ป๊าผมขอโทษนะ มันไม่ได้ มา โอ้ ฟ้ามันลุมผมอ่ะ
Double kill.
ผมยิงมันล้มก็ได้
Ace.
หูป้าดูมันเอ็ดเลย ป้าดูเลือดผม
อืม
แตกกับป้าเราลุมยิงใส่มันมันก็ไม่แตก เอาไงกับมันดีเนี่ยจะปล่อยมันไปไหม
ขอของหน่อย
จะปล่อยมันไปดีไหม อ่ะไอ เจ็บ โอ้ no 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 บูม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  โอ้ป๊าป๊ามันซื้อปืนไม่ได้อ่ะมันค้างเครื่อง นี้ตลอดแหละเครื่องเนี้ย ไม่ซื้อปืนเลยเนี่ย ขอ ได้ไหม
ไปตรงนั้น
First blood.
กันซากุระ
โบปะเนี่ยของตั้งเยอะ ไม่
ถูกแล้ว
โอ้ได้ยิงมันอีกเม็ดนึงแตกแล้วแหละ ใครชนะโอ้ยัง
ขอบคุณนะ
นี่ไอ้นี่แตกแล้ว
Double kill.
โอ้โดนอูซี่รัวตั้งเยอะเลย
ต้นไม้มา
เข้าไปช่วยเพื่อนเลย โอ้โห เก่งมาก โอ้โหเลย ป๊า
Tung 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 sahur.
ขอบคุณนะ
ไอ้ทุงมาอีกแล้ว
ขอของหน่อย
ป้าช่วงนี้ไอ้ทุงมันดังมากเลยป่ะเนี่ย อันนี้ดังกว่าตรงนี้
ขอของหน่อย ของอยู่นี่ขอของหน่อย
ขอของหน่อย ขอสอง เฮ้ยเอซี่เอซี
ขอบคุณนะ ขอของหน่อยขอบคุณนะ
เอซี่อึ๊บ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับคุณครูโอ้ได้คาตานะมาอีก ของดีนี่เหรอ ได้ของดี ทุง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 สาว ทุงสองสองทุง สาวสาวสาวทุงเลยอ่ะ
เออ
ตอนนี้ตอนนั้นละโอ้ยทำไมยิงทีอันนี้จัง
First blood.
ชาลาเลชาลาลากัดเล
Double kill.
มันโดนล้าดอะป้า
ไม่เป็นไร
ผมยังไม่ได้สักคิวเลยนะ คิวเดียวก็ไม่มี
ว่าพ่อไม่ได้อยู่ฝั่งเราอีกแล้ว
ก็แง่แหละท่อมันหักหลังเราอะ
ของอยู่นี่
หรือพ่อจะไม่รักเรา
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ก็แง่เลยป้าเล่นทีไรมันไม่เคยอยู่
ขอของหน่อย
ฝั่งเราเลย
ขอบคุณนะ
มันหักหลังเรา
พ่อไม่รักเรา
ใช่ไง มันไม่อยู่ฝั่งเราอะ เดี๋ยวเราไปขึ้นท่อฝั่งนู้นเราก็ได้
เออ ขอให้
คาเลลู
อยู่บนท่อได้
อุดคาเลลู
โอ้ยมาอยู่
ฟ้าแตกหนึ่ง
First blood.
ครับ
กิน
ลูกไฟยักษ์
เธอขยักเข้าไป
Double kill.
กินปล่อย พิษไป ปล่อยพิษไป ปล่อยพิษเอาไปกิน
หลังน่ะอยู่ตรงท่อนั้นน่ะท่อเหลืองขวาบอส นั่นแหละได้แล้วเนี่ยวิ่งตรงไป
Triple kill.
ว้าไฟสอง เอาไฟสองมาก็ได้
ขอบคุณนะ
หนูเอามาสามต่อยอดนะ
อืม
<laughs> ว้าว
ของอยู่นี่
โอ้ปลาคาถาไฟนี่โคตรดีเลยเมื่อกี้หนูเป่าคาถาไฟขึ้นไปอ่ะ
ของอยู่นี่
โดนมันด้วย
ขอของหน่อย
เอดักอ่ะบายบายนะเอดัก
ของอยู่นี่
วันนี้เรายังไม่เล่นนาย ป้าไฟสาม
ขอของหน่อย
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
เรียบ ไม่เคย
คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์
First blood. Double kill.
แห้ ฮะ
อืม
ไฟแตก